สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของรถกับรถอันติสของเรานะคะ Toyota Corolla Altis เครื่องยนต์ พันหกร้อย นะคะ ตอนนี้มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะลูกค้า ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีให้เลือกเป็น ยี่สิบ คันเลยนะคะ ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มีให้เลือกหลากสี ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทาเงิน สีดำนะคะ หรือจะเป็นสี grey metallic นะคะ หรือสีเทาเขียวนั่นเองนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเด็ดมากมายเลยจองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดแปดเก้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้งหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ เริ่มที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้ เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้ได้สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคันสีขาวคันนี้ ใครชอบสีขาวจัดคันนี้ได้เลยนะคะ ไม่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ไม่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ สำหรับคันนี้ หรือใครอยากได้ เป็นสีเทาเงินนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้สีเทาเงิน Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ลูกค้า ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะคะ คันนี้ไมล์แสนเก้าลูกค้า คันนี้ไมล์แสนเก้านะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือใครอยากได้เป็นสีดำสีดำนะคะ คันนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ คันต่อไปนะคะ คันนี้เลย คันนี้ก็เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ไมล์แค่ แปดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ หรือใครอยากได้โฉมหน้าใหม่นะคะ โฉมหน้าใหม่เลยลูกค้า สภาพสวยเดิมโรงงาน ขับไปไม่ซ้ำใครแน่นอน คันนี้นะคะ สีสวยๆแบบนี้ขับไปไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นสี grey metallic นะคะ หรือว่าสีเทาเขียวนั่นเอง คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง หนึ่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กิโลนะคะ หรือคันต่อไปนะคะ คันนี้ก็เป็นสีเทาเงิน คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ลูกค้า ห้าแสนเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นตัว G เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ หรือจะเป็นคันสีขาว ใครอยากได้สีขาว คันนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เพียง แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ หรือจะเป็นคันนี้นะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง แปดหมื่นหกพัน นะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นหกพัน นะคะ ลูกค้า หรือจะเป็นคันนี้นะคะ คันนี้ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี คันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น นะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน กิโลนะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีรถให้คุณเลือกเยอะขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ต้องที่เสรีไทยรถสวยเลยนะคะ จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด เอ มีรถให้เลือกมาย ให้เลือกมากมาย ใครอยากได้เป็น Toyota Altis ไปไว้ใช้ส่วนตัวนะคะ หรือว่าขับแท็กซี่นะคะ วิ่งแกร็บนะคะ เหมาะมากๆ เพราะเป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะคะ ภายในกว้างขวางเป็นตัว G ตัวท็อปสุดเลยสภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนสนใจแล้วนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวได้เลยนะคะ ช่วยดันทุกเคสแน่นอนนะคะหากลูกค้าสนใจแล้วนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ